ท่านฮะขณะเกิดเหตุอยู่ลำพังไหมครับ
อยู่คนเดียวครับ
ใครเป็นคนมาพบศพคะท่าน
เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผู้เสียชีวิตครับ
มาได้ยังไงคะ มาทราบแล้วมาเจอได้ยังไง
เอ่อคือตอนกลางคืนเนี่ยเขาทานข้าวกันนะครับทานข้าวกันเสร็จแล้วก็ให้นอนพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งตรงเมืองทอง นะครับแล้วก็ นัดกับพลขับว่าเก้าโมงให้มารับ เพื่อจะไปทำงานนะครับ พอเก้าโมงพลขับมาไม่พบก็เลยให้ แม่บ้านเนี่ยไปเคาะที่ห้องบนโรงแรมก็เปิดมาไม่มีนะครับ ก็เลย ไปดู พิสูจน์ทราบทางกล้องวงจรปิดของโรงแรมพบว่าเดินออกไปประมาณตีสี่นะครับ แล้วก็ไปขึ้นรถแท็กซี่คันสีชมพูนะครับ ที่หน้า ตึก Challenger เมืองทองนะครับ
ครับ
ก็เข้าใจว่าคงจะกลับบ้านนะครับเพื่อนก็เลย เพื่อนกับพลขับก็เลยตามมาที่บ้านนะครับพบว่าที่บ้านเนี่ยก็ ประตูปิดมิดชิด
ครับ
เคาะเรียกก็ไม่ได้ยินนะครับ ก็ตอนหลังก็เลย โทร คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต ขอขอเบอร์รหัสประตูเข้า นะครับเพื่อเปิดเข้าไปก็พบ ผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนบริเวณหน้าหน้าทีวีตรงห้องโถง ตรงชุดรับแขกนะครับ
ท่านสาเหตุน่าจะเกิดจากเรื่องอะไรครับ สาเหตุของการฆ่าตัวตายครั้ง
เหตุคงต้องรอการสอบสวนรอทางพนักงานสอบสวนและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องดำเนินการต่อไปวันนี้ในเบื้องต้นก็มีการตรวจที่เกิดเหตุร่วมกันระหว่างสามฝ่ายนะครับทั้งกองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์จากโรงพยาบาลภูมิพลนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนของโรงพักคูคตครับ
ความเป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดจากความเครียดที่สารวัตรแบงค์ผู้ใต้บังคับบัญชาไปงานบ้านกำนันนกแล้วเสียชีวิตน่าจะมาจากสาเหตุนี้ได้ไหมครับท่าน
ความความเครียดคงมีบ้างฮะก็ก็นั่งคุยกับเพื่อน ตอนทานข้าวกันก่อนเกิดเหตุนะครับ